สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ โดยผมแอคโคตรแอ็คนะครับ วันนี้มาดูข่าวสารกันเลยนะครับ มีเรื่องราวของเทรนต์อาร์โนลด์นะครับ ออกมาพูด โอ้โห หยอดหวาน เรียกได้ว่าจะไม่ให้เรารักเขาได้ยังไงนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวตลาดซื้อขาย มีเรื่องราวของโคเซ่มาเรียคิมิเนสนะครับ แล้วก็เรื่องราวของแวร์เนอร์มาอัปเดตกันรายวันนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อนนะครับ เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับ ใครอยากสนุกตื่นเต้นสามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างวิดีโอนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้ว สามารถมาร่วมสนุกกันได้ ใครที่ร่วมสนุกนะครับ ก็บอกว่ามาจากโคตรแอ็คแล้วก็รับเสื้อลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับ ทำตามกติกา ขณะเดียวกันนะครับสำหรับอีกหนึ่งสปอนเซอร์ใจดีนะครับ ก็คือ Set Point Group นะครับ ตัวแทนนำเข้ารถยนต์อิสระจากต่างประเทศทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ เช่น Porsche นะครับ รถตู้ Alphard Vellfire นะครับ แล้วก็รถนำเข้ายอดนิยมทุกรุ่น มีศูนย์บริการครบวงจรมากกว่า สิบห้า ปีนะครับ ที่ตั้งโชว์รูมอยู่บนถนนเหม่งจ๋าย กรุงเทพมหานครนะครับ เปิดทุกวัน โทร ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า สอง เจ็ด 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 นะครับ หรือว่า แอดไลน์ Set Point Car ไอ จี ก็ Set Point Car นะครับ สั่งได้ตามต้องการเลยนะครับ พูดคุยกับทีมงานได้เลยนะครับ มาเริ่มข่าวกันเลยนะครับ ก่อนอื่นไปดูขาประจำเราก่อนนะครับ ติโมแวร์เนอร์นะ ขาประจำรายการของผมนะครับ สวัสดีแวร์เนอร์นะ วันนี้มีอัปเดตจากทางผู้อำนวยการกีฬาของ อาร์ บี ไลป์ซิก นะครับ และซึ่งถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีกับทีมลิเวอร์พูลเราสักเท่าไหร่ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยผอ.ของพวกเขานะครับนะมาคุสโคเช่เนี่ยนะครับ บอกว่าบางทีสถานการณ์ตอนนี้เกี่ยวกับไวรัสโคโรนาเนี่ยอาจจะทำให้การย้ายทีมของแวร์เนอร์ไม่เกิดขึ้นก็ได้ มีความเป็นไปได้ทั้งนั้น ทีมอาจจะเก็บแวร์เนอร์เอาไว้โดยที่ไม่ขายก็เป็นไปได้ นั่นคือสิ่งที่ผอ.เขาบอกนะครับนะผอ.ก็บอกว่า คือมันชัดเจนว่าแวร์เนอร์ได้รับความสนใจจากหลายทีมทั่วยุโรปเลยนะครับ ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม การทำประตูการแอสซิสต์ที่มากมายนะครับ แต่ว่าปัญหาที่ทุกคนเจอเนี่ย อังกฤษก็เจอครับนะ เจอปัญหาเดียวกันนั่นก็คือผลกระทบจากการเลื่อนการแข่งในเคสของไวรัสโคโรนานะครับ แล้วมันเป็นเรียกได้ว่าเป็นวิกฤตที่ไม่ได้เจอแค่ลีกเดียว เจอกันทั่วโลก ดังนั้นมันไม่มีอะไรที่ยืนยันได้ว่าในอีกหกเดือนข้างหน้าทุกอย่างมันจะดีขึ้นไหม หรือบางทีหกเดือนข้างหน้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่ ดังนั้นทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ในกรณีที่อาจจะล้างไม่ขายแวร์เนอร์นะครับผอ.ไลซิกบอกแบบนี้ แล้วก็เขาบอกว่าเราไม่รู้ว่าตลาดมันจะดำเนินไปรูปรูปแบบไหน ตอนนี้เราไม่ได้เห็นภาพชัดเจนขนาดนั้นนะครับ เราต้องดูด้วยว่าถึงตอนนั้น our resource หรือว่าทรัพยากรของทีมเป็นอย่างไร เขาน่าจะหมายถึงขุมกำลังของทีมเป็นอย่างไร แล้วก็ดูด้วยว่าคู่แข่งมีโอกาสแบบไหนบ้าง แบบ คือเขาพูดค่อนข้างกำกวมแต่รวมๆก็คือแบบเหมือนต้องรอดูทรัพยากรดูสถานการณ์ตลาดดูสถานการณ์โลกใบนี้ด้วย อาจจะไม่ขายซึ่งเขาพูดเชิงนี้มาเนี่ยโอ้โหแฟนบอลลิเวอร์พูลเสียวเลยครับแน่นอนว่าแบบเฮ้ย มันจะได้หรือไม่ได้วะเนี่ยนะแต่อย่างถ้าเรายังคงเชื่อมั่นใน เงื่อนไขค่าฉีกสัญญานะแล้วก็ถ้าเรายังคงเชื่อว่า ถ้าลิเวอร์พูลสนใจจริงจังยื่นค่าฉีกสัญญาไปมันก็น่าจะไม่มีโอกาสเขาเรียกว่า ไม่น่าจะปฏิเสธได้นะมันมีค่าฉีกสัญญาอยู่ดังนั้นรอดูครับภายในวันที่สามสิบเมษายนเราจะยื่นค่าฉีกสัญญาเข้าไปหรือไม่แล้วถ้าไม่หลังจากนั้นเรายังสนใจเขาอยู่เปล่าผมว่าเราต้องคงต้องติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ นะสำหรับดีลของแวร์เนอร์นี่ยืดเยื้อจริงๆแบบ เรายังหาสาเหตุจริงๆไม่ได้แต่ว่าเนี่ยมันมีเรื่องไวรัสโคโรนามาด้วยมันเลยทำให้ทุกอย่างมันซับซ้อนมากขึ้นนะครับทีนี้มาดูคนนี้กันบ้างครับ โคเซ่มาเรีย คิเมเนสนะครับกองหลังของแอตเลติโกมาดริดนะครับเป็นข่าวกับเรานะเมื่อวานนี้ก็มีรายงานแล้วล่ะว่า ทั้งอเลฮันโดบาบาสโตนี่รวมไปถึงดาโย อูปาเมกาโน่นะครับกองหลังของไลป์ซิกเนี่ยตกเป็นข่าวกับเรารวมไปถึงคนนี้ คิมิเนสเนี่ยนะครับกองหลังของแอตมาดริดเนี่ย ล่าสุดอาร์สครับวันนี้เป็นสื่อในสเปนเมื่อวานเป็นสื่ออิตาลีสื่อสเปนบอกว่าในไลน์ของคิมิเนสเนี่ยถามว่าโอกาสย้ายทีมมีไหมเขาบอกว่าเป็นไปได้นะและตอนนี้ก็ได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลที่ต้องการนำตัวไปแทนเดยัน ลอฟเรนนะครับโดยกองหลังชาวอุรุกวัยเนี่ยนะครับแน่นอนมีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะ สัญญาเหลืออีกสามปีแต่ที่มันน่าปวดหัวกว่านั้นคือจริงๆมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโร เดิมทีที่มีค่าฉีกสัญญาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรเนี่ยมันแปลเห็นเลยว่าสถานะของคิมิเนสที่เป็นตัวจริงของแอตมาดริดมาหลายปีเนี่ย คือเป็นคนที่ สโมสรแอตมาดริดไม่ต้องการปล่อยอ่ะแบบต้องการล็อกเอาไว้เลยไม่ต้องการปล่อยแต่ เขาก็วิเคราะห์นะครับว่าอาร์สเขาวิเคราะห์ว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่ ตัวของคิมิเนสเจ็บไปในในซีซั่นเนี้ยเจ็บบ่อยเนี่ยจนได้ลงเล่นประมาณแค่สิบกว่านัดเนี่ยเรามาดูจำนวนนัดที่เขาลงเล่นในลาลิก้าลงสิบเอ็ดนัดในแชมเปี้ยนลีกลงสี่นัด อ่าซูเปอร์โคปาเดเอสปัญญาอีกหนึ่งนัดเท่ากับว่า รวมแล้วทั้งสิ้นสิบหกนัดเองครับที่ลงเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดในซีซั่นนี้เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บเล่นงาน ทำให้เกิดคู่หูคนใหม่ครับก็คือซาวิชยืนคู่กับฟิลิเป้ นะ ดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเขาบอกว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันถ้าเกิดมีข้อเสนอที่ดีเข้ามาก็จะขายแต่ว่าผมว่าแอตมาดริดจะไม่ยอมขายในราคาถูกอันนี้โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ถ้าเราจะซื้อแค่ ผมไม่รู้นะแต่เท่าที่ผมติดตามข่าวมาเราไม่เราไม่ได้ไม่ได้จะซื้อกองหลัง world class เข้ามาแบบเข้ามาขนาดนั้นเพราะว่าเหมือนทรงเราอ่ะน่าจะปั้นโกเมสต่อแต่ถ้าจะซื้อมาแค่เป็นตัวแทน ประมาณลอฟเรนเนี่ย ผมว่าคิมิเนสเนี่ยเกินงบประมาณไปเยอะเลยแล้วก็ เชื่อเลยว่าแอตมาดริดไม่ได้ขายในราคาถูกแน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าจะพูดถึงอีกหนึ่งข้อเสียที่ผมไม่เชียร์ให้ซื้อคิเมเนซก็คือส่วนสูงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตร แต่ว่าเหลี่ยมเกมรับคงจะดีแหละไม่อย่างนั้นอยู่ทีมแอตเลติโกมาดริดไม่ได้หรอกคงจะเป็นนักเตะที่เล่นเกมรับได้ดีแต่ว่าด้วยส่วนสูงเท่านี้นะครับอาจจะเป็น ปัญหาหรือเปล่าแล้วก็รวมไปถึงเรื่องอาการบาดเจ็บด้วยนะครับผมว่าเราต้องการสิ่งสำคัญเลยเราต้องการนักเตะที่ไม่ไม่ค่อยเจ็บเจ็บยาก นะครับ อีกหนึ่งกองหลังที่เป็นข่าวกับเราในวันนี้นะครับเดอะมิเรอร์นะครับนะสื่อในอังกฤษแนว gossip นะครับรายงานว่าลิเวอร์พูลสนใจไปที่ มาริก เทียลนะครับคนนี้เป็นกองหลังดาวรุ่งของชาลเก้นะครับมีฉายานะครับ ฉายาของเขาคือ นิวโจเอลมาติปนะโจเอลมาติปคนใหม่ถามว่าทำไมถึงเป็นนิวโจเอลมาติปหนึ่งเลยมีส่วนสูงหกฟุตสามนิ้วนะอายุสิบแปดปีแต่สูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเซนติเมตรเลยนะครับ สองอยู่ชาลเก้ไงไอ้เจ้าหนูคนนี้นี่นี่ให้เห็นหน้าอยู่ชาลเก้ แล้วก็ชาลเก้ก็คือสโมสรเดียวกับที่มาติปอยู่นะครับ ตอนตั้งแต่เป็นเยาวชนอยู่กันยาวๆยาวๆมาจนถึงย้ายมาลิเวอร์พูลมันเหมือนกันตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งคือเป็นลูกครึ่งครับ นะ มี ส่วนหนึ่งเป็นลูกครึ่งใน เซเนกัล นะครับ ทีนี้ราคาเนี่ยเขาบอกว่ามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่เจ็ดล้านปอนด์เท่านั้น แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าลิเวอร์พูลจะเอาเนี่ย ต้องรีบเซ็นแล้วเพราะว่านักเตะ ได้รับความสนใจจากหลายทีมในเยอรมันเองนี่แหละนะครับแล้วก็นักเตะเหลือสัญญาถึงปีสองพันยี่สิบเอ็ดเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีเท่านั้นนะครับดังนั้น เออ ไอ้ตรงนี้ก็น่าสนใจแต่ว่า นะครับปัญหาเลยครับเจ้าหนูคนนี้มีสองสัญชาติก็คือสัญชาติเยอรมันกับ กับอ่าเซเนกัลใช่ไหม นะแต่ว่า อ่าทีนี้จุดสำคัญคือที่ผมตั้งตั้งข้อสังเกตนะครับก็คือนี้เรื่องนี้ครับเขาไม่ได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่นะครับดังนั้น บางทีถ้าเกิดแล้วว่าเซ็นเจ้าหนูนี่มาอาจจะเป็นการเซ็นเข้าอะคาเดมี่ก็ได้อาจจะไม่ได้เป็นการเซ็นขึ้นชุดใหญ่นะครับเพราะดูทรงแล้วประสบการณ์ไม่มีเลยครับยังขึ้นชุดใหญ่ของ ทางด้านชาวเก้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำดังนั้นอันนี้น่าจะเป็นเพียงแค่เป้าหมายแค่นั้นนะครับ มาดูความเห็นแปลกๆจากหนึ่งนักข่าวคนหนึ่งนะครับของ อี เอส พี เอ็น นะครับสื่อในประเทศสหรัฐนะครับอเลฮันโดโมเรโนนะครับคนนี้มีผู้ติดตามอยู่ใน Twitter ประมาณแค่ สองหมื่น กว่าๆเองนะครับ ก็ย้ำไว้เลยนะครับว่าเราไม่ไม่ไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่แต่ว่าอ่ะก็เอามารายงานแบบขำๆนะครับเขาเชื่อว่าจะมีอยู่ประมาณสี่คนที่จะต้องย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้นะเขาบอกว่าหนึ่งเลยอาเดียนสองเลยอดัมลาลาน่านะครับสามเรียนลอฟเรนแล้วสี่เขาบอกว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นซาร่านะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลน่าจะพร้อมขายซาร่าเพราะว่าซาร่า การไม่มีซาร่าบางทีทีมอาจจะดีกว่านี้โอ้โหเขาเขาค่อนข้างวิจารณ์แรงนะเขาบอกว่าซาร่าเนี่ย ทุกคนรักในแง่ของการทำประตูการทำแอสซิสต์ของเขาเขาทำประตูมากมายเลยแต่ว่า ในแง่ของบทบาทในเกมเนี่ยซาร่าเริ่มน้อยลงเรื่อยๆแล้วเชื่อว่ามี option อื่นๆที่ดีกว่าซาร่าอยู่ในตลาดดังนั้นเขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะพร้อมปล่อยซาร่าออกในซัมเมอร์นี้นะครับ ก็อันนี้คือความเห็นจากเขา ซึ่ง ผมผมฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าเออ ก็นะ โดยส่วนตัวผมยังไม่เชื่อครับ จากความ no name ของเขานะครับ ส่วนอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลนะครับโมโมซิโซโก้นะก็ออกมาแสดงความเห็นว่าเขาเชื่อว่ามาเน่ น่าจะไปมาดริดไม่วันใดก็วันหนึ่ง แหมเป็นความเห็นที่แฟนบอลลิเวอร์พูลได้ยินแล้วก็คงสะดุ้งโหยงนะครับเขาบอกว่า เขาไม่มั่นใจว่าซาร่านะเขาพูดถึงซาร่าก่อน เขาไม่มั่นใจว่าซาร่าจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปไหมแต่ถ้าซาร่าย้ายออกไปเนี่ย ก็คงจะเป็นเรื่องดีสำหรับลิเวอร์พูลเพราะว่าเขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลสามารถหาตัวแทนซาร่าได้ง่ายมากกว่า แต่ในเบื้องลึกของโมโมซิโซโก้เขาบอกว่าเขาเชื่อว่ามาเน่น่าจะมีโอกาสย้ายมากกว่าเพราะว่าในทีมเรอัลมาดริดเนี่ย มาเน่ดูจะเป็นคนที่มี character ที่ซีดานต้องการมากที่สุดนะครับและซีดานชื่นชอบมาเน่และเขาเชื่อว่ามาเน่น่าจะไปเรอัลมาดริดไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับโมโมซิโซโก้เขาว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาทั้งซาร่าและมาเน่เนี่ยถ้าเรายังคงเชื่อมั่นในแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือของเราทุกฝ่ายรายงานตรงกันว่า ลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่จะปล่อยทั้งสามคนนี้ออกจากทีมซาร่ามาเน่ฟิมิโน่นะครับเชื่อว่าพวกเขาเหล่านี้จะอยู่กับทีมต่อไปแน่นอนนะครับเมื่อกี้พูดถึงซาร่าไปแล้วลงเล่นไปร้อยนัดอย่างที่เราทราบกันเขามีตัวเลขอะไรที่เกิดขึ้นกับเขาบ้างนะ หนึ่งร้อยนัดเนี่ยก็เล่นไป แปดพันสี่ร้อย กว่านาทีนะครับ นะแล้วก็มีค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยจะยิงได้หนึ่งลูกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะยิงได้หนึ่งลูกถือว่าเยอะมากแล้วก็ได้ออกสตาร์ทตัวจริงเก้าสิบเจ็ดนัดจากหนึ่งร้อย โอ้ถือว่าเป็นคนที่ออกสตาร์ทตัวจริงบ่อยมาก ยิงเท้าซ้ายห้าสิบหกลูกนะครับยิงในแอนฟิลด์สี่สิบหกลูก ยิงเกมเยือนยี่สิบสี่ลูกแล้วก็แอสซิสต์ยี่สิบสี่ลูกนะครับ ประตูที่ซาร่ายิงได้เนี่ยมาจากการแอสซิสต์ของมาเน่แล้วก็โรเบโตฟิมิโนรวมกันสิบแปดลูกมากกว่าเพื่อนมากกว่าคนอื่นในทีมรวมกันถึงเก้าลูก มีสิบเอ็ดลูกที่มาจากเท้าขวา นะ มีถึงแปดลูกที่มาจากการยิงใส่บอร์นมัธและก็วัตฟอร์ดนะครับเขาชอบยิงสอง สองทีมนี้นะเจ็ดลูกมาจากการยิงเพนัลตี้คิกหรือว่าการยิงจุดโทษ นะ แอนดี้โรเบอร์สันจ่ายให้กับฟิมิโน่เป็นอันดับสามอ่าจ่ายให้กับซาร่าเป็นอันดับสามนะครับที่เจ็ดลูกมีโหม่งไปสามลูกแล้วก็มี ได้แอสซิสต์จากอลิซงเบเกอร์ไปหนึ่งลูกนะครับนี่ก็คือสถิติที่นำมาฝากกันในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ แล้วก็อันข่าวต่อมานะครับมาดูเรื่องราวของเจ้าหนูเทรนต์นะ ล่าสุดเนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร จี คิว นะครับนิตยสารดัง นะเป็นเวอร์ชั่นของ British นะครับหรือว่าสหราชอาณาจักรนะดูหน้าปกเขาหน่อยสวยไหม เออทีนี้นี่ครับมีเป็นคลิปเลยนะครับนั่งสัมภาษณ์จริงๆนะครับ ผมก็สรุปประเด็นที่น่าสนใจมาฝากกัน นะครับ อย่างแรกเลย เอาคร่าวๆนะจริงๆเขาพูดยาวมากเนี่ยประมาณสามสิบกว่านาทีอะสัมภาษณ์แบบยาวเหยียด หนึ่งเลยเขาบอกว่าเขาภูมิใจมากที่เขาเป็น Scouser แล้วตอนนี้เขาเป็น Scouser เพียงคนเดียวในทีมด้วย คือเรายังอาจจะยังไม่นับเคอร์ติสโจนเพราะว่าเคอร์ติสโจนยังไม่ได้เป็นสิบเอ็ดตัวจริงแต่เอาเป็นว่าสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยมีเขาคนเดียวที่เป็น Scouser เป็นเด็กท้องถิ่นแท้ๆเขาบอกว่าเหมือนความฝันนะที่เขาได้ขึ้นมาเป็นตัวจริงของทีมแบบนี้และเขาก็บอกว่า อ่าพิธีกรถามว่าเขามีความคิดอย่างไรกับการที่ อยากมีความฝันไหมอยากจะเล่นให้กับลิเวอร์พูลจนแขวนสตั๊ดอะไรแบบเนี้ยเขาบอกใช่ผมคิดถึงการแขวนสตั๊ดกับลิเวอร์พูลเสมอนะครับการเล่นในลีกต่างประเทศ ไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดเลยเพราะว่าเขารักลิเวอร์พูลเสมอนะครับเขาบอกว่าเขาเชียร์ทีมมาตั้งแต่เด็กและผมก็เล่นให้กับพวกเขามาตลอดนะดังนั้นเขาบอกว่าผมจึงไม่มีเหตุใดที่จะต้องมานั่งคิดถึงเรื่องการย้ายทีมตอนนี้ผมไม่ไม่กลับไปนั่งที่ห้องแล้วมาคิดว่าเฮ้ยกูจะไปเล่นที่ไหนดีไหมผมไม่ได้คิดแบบนั้น คือตอนนี้ผมคือผู้เล่นของลิเวอร์พูลสโมสรที่ผมรักแล้วผมรักสโมสรนี้มากกว่าทุกสิ่งผมรักทุกๆอย่างผมรักแฟนบอลผมรักผู้คนในเมือง นะ ผมรักเมืองรักทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้นผมทำไมผมต้องคิดถึงเรื่องการย้ายทีมด้วยไม่ผมไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นนะครับแล้วเขาก็เชื่อว่าผู้เล่นในทีมหลายๆคนเนี่ย แม้ว่าจะมีชาติพันธุ์ที่ต่างกันบางคนมาจากบราซิลบางคนมาจากอียิปต์บางคนมาจากฮอลแลนด์ แต่ทุกคน อยู่ในประเพณีทุกคนเข้าใจในประเพณีของประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลเป็นอย่างดีดังนั้น เชื่อว่าทุกทุกคนจะเป็นไปในทิศทางแนวแนวทางเดียวกันนะครับ ก็แน่นอนมันไม่แปลกที่เจ้าหนูเทนจะรักทีมขนาดนี้นะครับเขาอยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ เป็นเด็กท้องถิ่นนะครับแล้วก็ สองพันสี่ เนี่ยย้อนกลับไปตอนนั้นอายุห้าขวบเรียกได้ว่าเล่นไล่ตั้งแต่อายุห้าขวบจนมาขึ้นชุดใหญ่ได้มันเป็นเส้นทางเดินที่ ผมว่ามันมหัศจรรย์นะแล้วก็ขึ้นชุดใหญ่ปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด ตอนนี้ลงเล่นให้กับชุดใหญ่ไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้านัดนะครับทุกรายการทำหกประตูกับสามสิบสี่แอสซิสต์ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็ แสดงเห็นเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่อง จริงๆที่เขาไปสัมภาษณ์ ครั้งนี้ยาวมากอย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับอีกหนึ่งเรื่องเขาถูกถามถึงเรื่องทาคุมิมินามิโนะว่าเจอปัญหาไหมกับการแบบ ฟังสำเนียง Scouser เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหมินามิโนะเจอปัญหาจริงๆเจอปัญหามากสุดเลยเหมือนมินามิโนะฟังไม่รู้เรื่องแทบไม่รู้เรื่องเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเป็นสำเนียง Scouser อะ เออ แล้วเขาบอกว่าปัญหาคือตอนนี้มินามิโนะยังเจอปัญหาในเรื่องของการ พูดภาษาอังกฤษได้ไม่มากเท่าที่ควรนะครับตั้งแต่มาวันแรกแต่ว่า แต่ว่าเขาก็ชมมินามิโนะนะว่าเป็นผู้เล่นที่สามารถเรียนรู้ได้ไว ที่สุดคนหนึ่งเลยเหมือนกันในเรื่องของภาษาก็คือกำลังเรียนรู้อยู่นั่นเองเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมแล้วก็ มันเจอสำเนียงด้วยนะ นะเทรนต์ก็ชมนะครับว่าอ่ะ มินามิโนะเป็นคนที่เรียนรู้ได้ไวก็ ซีซั่นนี้ ยังคงไม่ใช่ซีซั่นที่เต็มร้อยสำหรับมินามิโนะแต่เชื่อว่าซีซั่นหน้านะน่าจะดีขึ้นอะไรต่างๆน่าจะดีขึ้นเองนะครับพูดถึงเทรนต์อาร์โนแล้วนะครับ ก็มาดูนี่ครับ สถิตินะครับการสร้างสรรค์โอกาสนะครับ อาร์โนเนี่ยสร้างสรรค์โอกาสทั้งสิ้นไปแล้วทั้งหมดทั้งหมดเจ็ดสิบห้าครั้งนะครับ เออเจ็ดสิบห้าครั้งเนี่ย ถ้านับจำนวนนะ เป็นรองเพียงแค่เดอบรอยน์คนเดียวแต่ถ้านับโอกาสต่อเกมเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สองจุดหก ครั้งต่อเกมกับการสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมนะครับเป็นอันดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันดับที่เจ็ดของลีกและในบรรดาท็อปสิบเนี่ยที่ติดมาในการสร้างสรรค์โอกาสต่อเกมเนี่ยเชื่อไหมครับว่ามีแบ็คคนเดียวนอกนั้นเป็นมิดฟิลด์เป็นปีกเป็นตัวรุกหมดเลยมีเขาเป็นแบ็คคนเดียวที่สร้างสรรค์โอกาสได้ ติดท็อปสิบโอ้โห นะครับยอดเยี่ยมจริงๆมาดูกันที่ โจเอลมาติปครับมีการเปิดเผยนะครับว่าในวันที่เราเอาชนะบาร์เซโลนาได้ สี่ศูนย์ นะครับทุกคนน่าจะจำกันได้ หลังฉลองเสร็จในสนามไปร้องเพลงกับแฟนบอลเสร็จ เข้ามาในห้องแต่งตัวสองคนที่ถูกกักไปในห้องเล็กๆนั่นก็คือโจเอลมาติปแล้วก็ลิโอเนลเมสซี่นะครับ ถามว่าทำไมมาติปและเมสซี่ถูกไปอยู่ในห้องเดียวกัน ขณะที่นักเตะลิเวอร์พูลไปในห้องแต่งตัวแล้วก็ฉลองกันอย่างเมามัน เพราะว่าอย่างที่หลายๆคนน่าจะทราบว่า ยูเอฟ่า มีมาตรการในการสุ่มตรวจ สุ่มตรวจโดปในแต่ละเกมซึ่งผู้โชคดีในเกมนี้ที่ถูกสุ่ม สุ่มตรวจก็คือ อ่าเมสซี่แล้วก็มาติป อ่ามาติปเล่าให้ฟังว่าโอ้โหตอนที่เขาเข้าไปนั่งในห้องนั้นน่ะ เขาเห็นเลยว่าเมสซี่แบบอยู่ในอาการแบบ โคตรเศร้าโคตรสลดคือแบบเขาก็เห็นใจเมสซี่เหมือนกันแต่ว่า แล้วแล้วยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแพ้มาแล้วคุณต้องไปนั่งอยู่ในห้องนั้นน่ะ แบบห้องเล็กๆอย่างเงี้ยมันไม่มีใครอยากจะมานั่งหรอก มันไม่ใช่ว่าคุณจะไปนั่งอยู่ร้านกาแฟเออคือ <laughs> มาติดบอกว่ามันไม่เหมือนคุณไปนั่งร้านกาแฟอยู่ห้องเล็กๆก็ไม่เป็นไรแต่แบบนี่มันเป็นห้องเล็กๆที่คุณต้องนั่งแล้วก็ มาตรวจผลอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เห็นใจเมสซี่เหมือนกันนะครับนะสรุปก็คือเขา นั่งอยู่ข้างเมสซี่นั่นเองนะครับ ยูเอฟ่าแถลงแล้วว่าต้องเลื่อนนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับยูโรปาลีกออกไปก่อนนะครับยังไม่มีกำหนดเดี๋ยวจะมีการแจ้งเพิ่มเติมว่า จะกลับมาแข่งกันตอนไหนหรือนัดชิงจะมีกำหนดภายในตอนไหนเป็นไปได้อาจจะจบภายนัดชิงอาจจะเป็นประมาณปลายเดือนมิถุนายนหรือเปล่าอันนี้ต้องรอยืนยันแต่ว่า อันนี้เขาเลื่อนไปแล้วนะแล้วก็อีกเรื่องนึงคืออาจจะต้องหั่นแล้วล่ะตั้งแต่รอบแปดทีมสุดท้ายเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะต้องเล่นเล็กเดียว เพื่อให้มันจบให้ได้นะครับนี่คือสิ่งที่ยูฟ่าแถลงมาล่าสุดนะครับ ส่วนช่วงนี้นะครับปิดฤดูกาลไปเจมส์มิลเนอร์ก็มีลุ้นที่จะทำสถิตินะครับหลังจากกลับมาถ้ากลับมาเตะกันเนี่ย ตอนนี้เจมส์มิลเนอร์ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว ลงเล่นให้กับทุกสโมสรเลยสิบแปดซีซั่นเนี่ยห้าร้อยสามสิบสี่นัดนะครับ อีกหนึ่งนัดเท่านั้นจะทำสถิติเท่าแกรี่สปีดเห็นไหมครับห้าร้อยสามสิบห้านัด มีโอกาส มีโอกาสทำลายได้แน่นอนแล้วมีโอกาสทำลายขึ้นไปถึงเดวิดเจมส์ด้วยห้าร้อยเจ็ดสิบสองนัด ส่วนถ้าจะไปถึงแลมพาร์ดไลอันกิกหรือว่าแกเรตแบลลี่ไหมอันนั้นผมว่าโอ้โหยากนะเป็นร้อยนัดมันต้องคือมิลเนอร์จะต้องลงเล่นเป็นตัวจริงต่อเนื่องจนแขวนสตั๊ดเลยอ่ะ มันถึงจะมีโอกาสหรือแบบอย่างน้อยก็ลงหยอดสำรองสำรองเรื่อยๆแต่เราก็ไม่รู้ไงด้วยวัยของเขาตอนนี้สามสิบสาม มันมีมันมีความเป็นไปได้นะแต่ว่าก็ต้องรอดูว่าเขาจะไปได้ถึงอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกเลยหรือเปล่าสำหรับการลงเล่นนะครับ เจสซี่ดูเด็กนะครับเมื่อวานนี้เกิดนะครับยี่สิบสามมีนาคมนะก็เป็นตำนานของเราที่เป็นฮีโร่นะครับ นะเป็นฮีโร่ในลีกคัพสองพันสามแล้วแถมยังเป็นฮีโร่ตัวจริงอีกใน นัดชิงที่อิสตันบูลที่หลายๆคนน่าจะจำกันได้เซฟจุดโทษเซฟลูกยิงเชฟเชนโก้นะครับก็ Happy Birthday นะครับสำหรับ อ่าเจสซี่ดูเด็กเออเจสซี่ดูเด็กนะครับ อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับฝากกด Subscribe ในช่องของผมด้วยนะครับโคตรแอ็คนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน Subscribe แล้วโตไปด้วยกันขอบคุณทุกคนที่ติดตามอย่างยิ่ง Facebook Fanpage ไอ จี ก็ติดตามได้ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับใครอยากสนุกตื่นเต้นคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอนะครับผมแปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วสามารถมาร่วมสนุกกันได้รวมไปถึง เซ็ทพอยต์กรุ๊ปนะครับตัวแทนนำเข้ารถยนต์อิสระนะครับรายละเอียดแอดไลน์ไปคุยได้แปะไว้ด้านล่างเช่นกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ